ขนมอาเกาะสูตรขุนทวด ขนมพื้นบ้านโบราณ สูตรดั้งเดิมอบด้วยเตาถ่าน ใช้เป็นของฝากหรือพิธีต่างๆ ประวัติของขนมอาเกาะปรุงจากแป้งและไข่ น้ำตาลและกะทิ เป็นขนมของชาวไทยมุสลิมในภาคใต้ เนื้อขนมคล้ายขนมหม้อแกง ผิงด้วยเตาถ่าน นิยมรับประทานมากในช่วงเดือนรอมฎอน ปัจจุบันได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามสมัยนิยม สมัยโบราณนั้น ขนมอาเกาะจะปรุงไว้สำหรับถวายรายาหรือสุลต่าน หรือที่เรียกว่ากษัตริย์หัวเมืองในวังรวม ทั้งใช้สำหรับประกอบพิธีในงานมงคลสมรส งานอบรม งานสัมมนา และละศีลอดในเดือนรอมฎอนเป็นต้น นางมธุรันการเด็ดกุลหรือกะรุสนา เจ้าของร้านขนมหวานอาเกาะรุสนาพนาสน3จังหวัดนราธิวาสวัย 39 ปี ภรรยาของนายนิธินันการเด็ดกุลหรือแบโอวัย 42 ปี ได้เปิดร้านขายขนมหวานโบราณอาเกาะมากว่า 5 ปีแล้วและกำลังจะขยายสาขาในจังหวัดยะลาอีกที่ เพื่อขยายฐานขนมอาเกาะให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะสูตรรสชาติของขนมอาเกาะของร้านตูนจังบัมพบุรุษ ในช่วงเดือนรอมฎอนกะรสนาผลิตอาเกาะกว่า 5,000 ลูกต่อวัน มีทั้งลูกค้าประจำในพื้นที่และต่างจังหวัด บางวันมีประชาชนจากภาคกลางสั่งซื้อขนมอาเกาะกว่า100 ลูก เพื่อรับประทานในช่วงละศีลอดในเดือนรอมฎอนนางมัทุรันการเด็ดกุลเจ้าของร้านขนมหวานอาเกาะรสนาพนาสน3จังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าถึงแม้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนักแต่ความคงที่ของลูกค้าที่สั่งซื้อมีอย่างต่อเนื่องแม้ไม่มากเท่าปีที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กล้าลงทุนผลิตอาเกาะกว่า1,000 ลูกต่อวัน
เดือนรอมฎอนขนมอาก๊ออะเป็นขนมที่เขาลูกค้าก็จะทานมากที่สุดเพราะเป็นขนมละศีลอดเป็นขนมของละศีลอดแล้วก็ขนมอาก๊อนี่คือตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่โบราณแล้วเป็นขนมที่เขาใช้ละศีลอดเท่านั้นเพราะว่าเวลาเขาทานแล้วก็จะชุ่มคอเขาไม่ฝืดคอเพราะมันจะคล้ายๆกับขนมสังขยาหม้อแกง
อืม อืม
อืม
แล้วคิดว่าที่ผ่านมาผลตอบรับของลูกค้าเป็นไงบ้าง
ผลตอบรับของลูกค้าเหรอคะผลตอบรับของลูกค้าก็ดีค่ะค่อนข้างดี ทุกๆปีหลายปีที่ผ่านมาค่อนข้างดีแต่ปีนี้ก็ซบเซานิดหนึ่งแต่ก็ยังอยู่ในระดับโอเคระดับปริมาณที่แบบว่าไม่ถึงขนาดแย่ที่สุด
เราคิดว่าจะขายอาก้อเนี่ยถึงปลายเดือนรอมฎอนเลยไหมจนวันสุดท้ายเลยไหม
ของร้านของเรานี่เราขายทั้งปีค่ะ
ทั้งปีเลยใช่ไหมแต่ว่าจะเน้นเฉพาะ
รอมฎอนนี่คือจะมีออร์เดอร์ของลูกค้านี่คือจะมากเป็นพิเศษ
อืม
ค่ะแต่เราจะขายทางร้านเราจะเปิดทั้งปีค่ะ
ทางด้านนายมูฮัมหมัดชาริฟยอดโหมดหลานชายของเจ้าของร้านขนมหวานอาเกาะรสนาซึ่งเป็นผู้ช่วยผลิตกระบวนการทำอาเกาะกล่าวว่าการทำขนมอาเกาะจะเน้นไข่แดงเพียงอย่างเดียวโดยกระบวนการทำอาเกาะนั้นหากช่วงเดือนรอมฎอนจะเริ่มทำหลังละหมาดตอรอเวียจนถึงเช้ามืดและเดือนปกติจะทำช่วงกลางวันหากทำช่วงกลางวันของเดือนรอมฎอนคงลำบากเพราะอยู่ในบริเวณเตาอบอากาศร้อนร่างกายอาจจะอ่อนเพลียได้
ในช่วงเดือนธรรมดานั้นเราจะทำในช่วงหลังวัน ช่วงเดือนธรรมดานั้นเราจะทำใน ในหลังละหมาดซุบฮี คือช่วงเวลาเช้ามืด นั่นขนมของเรานั้นก็จะทำการส่งตามร้านค้าทั่วไปครับ แล้วก็ในช่วงเดือนรอมฎอนนั้นก็ จะพิเศษนิดนึงก็คือเราจะต้องใช้เวลาช่วงหลังละหมาดตะเราะเวียห์ เป็นการผลิต แล้วก็ทำกันช่วยกันทุกคนนั้นสามัคคีกัน เพราะว่าในช่วงกลางวันนั้นเราก็จะต้องซอบัตนิดหน่อยเพราะว่ามัน ในทางด้านเตาอบนั้นก็จะ มีความร้อนนิดหน่อย
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวไว้นิวส์สอบถามลูกค้าร้านขายขนมหวานอาเกาะของกะรสนาให้เสียงเดียวกันว่าราคาเกินคุ้มรสชาติอร่อยซื้อรับประทานเกือบทุกวันโดยเฉพาะเดือนรอมฎอนซื้อฝากให้พี่น้องได้รับประทานละศีลอดได้ผลบุญอีกด้วย ถึงแม้สังคมบ้านเราอยู่ในสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะดีนักแต่ด้วยเดือนรอมฎอนทุกอย่างล้วนแต่มีความพิเศษโดยปริยายผู้ประกอบการร้านค้าขนมหวานต่างเร่งผลิตขนมเท่าตัวมากกว่าเดือนทั่วไปเพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ต่างได้รับประทานในช่วงละศีลอดและช่วงสะฮอดกันครับมุฮัมมัดวาฟี มนกกุลผู้สื่อข่าวเวนิวส์รายงาน